นะครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว สวัสดีแม่สุภาพร แม่นวลพรพันธ์ครับ เมื่อวานบ่าวนนท์บ่มีเวลาเลย งานทุ่งศรีเมืองอุดร คนหลายพร้อมเร่งเพียงลิขสิทธิ์กันหลาย ก็บ่าวนนท์ก็เลยบ่ได้ไลฟ์นะครับ วันนี้เดินทางมาฮอดตอน 3 โมงเช้า เพราะว่าบ่าวนนท์แวะตลาดบ้านไผ่ ตลาดเมืองทอง แล้วก็ตลาดบ้านไผ่ ตลาดเมืองทองบ่มีพวงมาลัยครับ ก็เลยมาเอาอยู่ตลาดบ้านไผ่เมืองพล หลังจากมื้ออื่นเช้า 7 โมงเช้า 9 นาฬิกา เตยล่าเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ อบจ. จันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรีครับ มื้ออื่นเป็นมื้อเดินทางครับพี่น้อง บ่ได้ทำการแสดงนะครับ 500 เกือบ 600 กิโลเลยมื้ออื่น ขอพรสิ่งใดสมความปรารถนา พี่น้องมาแล้วอย่าลืมไปขอโชคขอลาภขอบุญบารมีขอวาสนานำเพิ่นเด้อ บ่าวนนท์ก็ไปแล้วปีที่แล้ว ฝันพร้อม รู้สึกปีที่แล้วไปแล้วก็มาฝันว่าพญานาคเลื้อยมาทางหน้าวัดนะครับ ทางหลังเป็นสระหนองบักใหญ่เลยพี่น้อง สวัสดีแม่กรรณิกา แม่ลำพูนะครับ สวัสดี 215 ท่านแล้ว สวัสดีป้าตุ๋ยครับ วันนี้แซ่บนัวครัวแม่รัฐ บ่าวนนท์แกงเห็ด ต้มเห็ดนะครับ ต้มเห็ดแบบอีสานบ้านเฮาครับ ต้มใส่น้ำปลาแดก ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ สดน้ำฮ้อนๆ นะครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้เบิดแล้ว นี่ แล้วก็เมนูปิดท้ายที่ของหัวหน้าบอยครับ คะน้าหมูกรอบ บ่าวนนท์ถืกใจ ถืกใจ เหนียวนี่แม่พี่น้อง ถืกใจลูกโดด นี่ให้เบิ่งลูกโดด ตาแซ่บ ตาแซ่บ มื้อแลงมาเด้อ ผู้ใดมาอันเบิ่งหมอลำมากินต้มเห็ดสูตรพิษณุโลก นี่ ถืกใจบักคักเลยพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดด เอาแบบกินแล้วตาสวดไปเลยนะครับ วันนี้ทำการแสดงที่วัดเทวราช ตำบลท่าวัด พี่น้อง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นครับ ซอดแจ้งนะครับ เป็นงานเบิ่งฟรีนะครับ หน้าประตูคือเป็นบัตรการกุศล แล้วแต่พี่น้องสิทาน ผู้ใดทานผู้นั้นได้บุญ ผู้ใดทานผู้นั้นได้วาสนา สวัสดีแม่ครัวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย แม่ครัวข่อยเปย์ได้พี่น้อง ขนาดตำบักหุ่งยังใส่แว่นเลย บ่าวนนท์สรุปหมอชิต 2 แสดงได้ไหมนะครับ สวัสดีแม่หนึ่งลพบุรี แม่อันยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่เด้ ยังเป็นข้อกล่าวหาว่าจะแสดงได้บ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวแบบ คือเป็นข่าวดังเหลือเกิน สวัสดีแม่สำลีพ่อครัวคนเก่ง แต่บ่าวนนท์คิดว่าในใจบ่าวนนท์เนี่ยคิดว่าต้องย้ายสถานที่จากหมอชิต 2 แน่นะ แต่บ่าวนนท์เบิ่งไปเบิ่งในเพจของพระประแดงโปรโมชั่น เพิ่นก็ยังว่ายืนยันว่าสถานที่เดิมในวันที่ 14 นะครับ เดี๋ยวได้ข่าวสารจังใดเดี๋ยวบ่าวนนท์มาบอกเนาะนะครับ แต่บ่าวนนท์ว่าต้องย้ายครับ เพราะถูกร้องเรียนมาก เพราะว่าเป็นหยังถึงถูกร้องเรียน สองมื้อหมอลำไปเทื่อหนึ่ง สามมื้อไปเทื่อหนึ่ง สี่มื้อติดก็มีนะครับ สมควรที่จะต้องถูกร้องเรียน เพราะว่าแถวละแวกนั้น เพิ่นบ่ได้หลับได้นอนเพิ่นว่าเนาะ